จะกินเหรอลูก เนี่ย จะกินเหรอ โม่จะกินใช่ไหม เดี๋ยวแม่แกะให้ มันเป็นผลไม้นะลูก หืม มันเป็นผลไม้นะ มันเป็นผลไม้ของคนไม่ใช่ของสัตว์ รู้ป่ะ เห็นแม่กินอะไรก็จะกินหมดเลย เอาใช่ไหมแม่แกะให้ แป๊บหนึ่ง เนี่ย กินใช่ไหมเนี่ย กินใช่ไหม เนี่ย กินไหม ทำไง ฮะ ถ้ากินทำไง ขอยัง ขอยัง ขอ <laughs> เดี๋ยว แม่เดี๋ยวแม่บอกก่อนเม็ด กินอย่างนี้ไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวก่อน แม่ปอกก่อนลูก แม่แกะให้ก่อน รอก่อน รอ รอก่อน อืม ทำไมต้องแอบกินอ่ะ หึ เอาอีกป่ะ ฮะ เอาอีกไหมลูก พอ